กระต่ายแสนซนจอมหยิ่งกับเจ้าเต่าน้อย ในป่าใหญ่ มีกระต่ายอยู่ฝูงหนึ่ง มีตัวหนึ่งที่เป็นหัวหน้าฝูง วันหนึ่ง มันคิดว่ามันใหญ่ที่สุดแล้ววิ่งเร็ว มันจึงไปท้าเจ้ากระต่ายต้วมเตี้ยม เรามาแข่งกันไหม เจ้ากระต่าย เจ้าต้วมเตี้ยมเหลือเกิน จะเดินไปถึงไหนเนี่ยวันๆ ก็ได้ ท่านกระต่าย ถ้าท่านคิดว่าตัวใหญ่ เอาลองดู เราต่อให้ เจ้าเดินไปก่อนเลยนะ รีบๆเดินไปเลย เดี๋ยวเราวิ่งตาม วิ่งมาแป๊บเดียวเอง เจ้าเต่าต้วมเตี้ยมอยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นมันเลย โอ้ย ไม่ไหว แค่นี้ก็เมื่อยแล้ว นอนพักเอาแรงหน่อยดีกว่า อ้าว พี่กระต่าย นอนอยู่ตรงนี้เอง เราขอไปก่อนนะ เพราะเราเดินช้า จึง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  ตุบตับ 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 ต้มเตี้ยม ต้วมเตี้ยม ต้มเตี้ยม ต้วมเตี้ยม ต้มเตี้ยม ต้วมเตี้ยม ตุบตับ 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 ต้มเตี้ยม ต้วมเตี้ยม ตุบตับ ตุบตับ คงใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว เย้ ถึงเส้นชัยจนได้ พี่กระต่ายจอมอวดดีหายไปไหนเนี่ย มองไปทางไหนก็ไม่เจอ ต้มเตี้ยม ต้วมเตี้ยม ว้าว เจ้าเต่าถึงแล้วเหรอ เราขอโทษด้วยนะ เราอวดดี แต่เราเผลอหลับไป ขอโทษจริงๆ ไม่เป็นไรหรอก ยังไงเราก็อยู่ในป่าเดียวกัน มาเป็นเพื่อนกันนะ เจ้ากระต่าย เจ้าก็น่ารักดีเหมือนกัน ได้สิ เจ้าเต่าต้วมเตี้ยม เจ้าก็น่ารักดี และความอดทนทำให้เจ้าถึงก่อน เป็นเพื่อนกันนะ กดติดตามเป็นเพื่อนกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย